สวัสดีท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกทุก่านเข้าสู่รายการเสน่ห์เมืองลาวกับ,บอีพีสามบ่อน่านจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวลายคนเยาบุ้จักเพื่อนว่างามยี่หลีเป็นสถานที่ท่องเที่ยวรับพองวังตื่นต,ตาตื่นใจแน่นอนจะเป็นจางไดอุปสรรคจะมีแบบไดไกลแบบไดพวกเขาไปต้องถึงแน่นอนไปเบิง่งพร้อมกันเลยวันนี้เราหน้าไปโซหา อื่นว่าบบฮูว่าจุดไหนคือเนาะต่ว่าบนไหนที่ว่าเป็นห้วยของของบึงที่ว่าเป็นทำรีที่ว่าเขาสามารถตั้ง,ต,งตั้งแคมป์ได้วอ,อกกว,วกาแล้วก็เป็นแรงชารมชาดแล้วก็บิ่งมีบูมิบาเขาเสียวพนนั่นเลยอ่ะไปน้ำกัน ตอนนี้มาฮอดาบ้านาเอ็าอเอ็ตอนนี้มาตอบใ้หน้ามันง่าน้ขึ้นน้า้นางเพิ่แต่ผ่ว่าคือมีแต่ว่าทาลุมที่ไปินั่นหนนี้อาุเชือไปอย่างนึง่ะอามอใหญ่ลยอยากให้ผลันใว่าันใหญ่ครับ อย่นี้เอ้ยนี่นะนี่นเอขายีนทุกคนยังไงแต่เราถือบุญครับนะพุทธอย่าพูดบอบบ๊อบ,บ,บที่ไปตัวน้หาไม่มีหาดนดี๋ยวนี้เาทำตัวนี้เดี๋วก็มถ้ามีตัวน,นึ่งเราเนาะ,ะแต่เขาพูก,กระทะเนาะกระจายคู่กระทะบบน,นี้มีบันึ่งเนาะมีหาดบอกมีหา ไปได้ยูนะแต่ว่าเคนยืนว่าองต้นอ่ด้กัสองตนอรสองน่ฝั่งนี้สองน่ฝั่งนี้เนอางกันประมาณสองวาแล้วบอลอย่างนี้หแล้วมาเปัไปเลย ยอดแบับยอดคุยถอยให้ไปทุกแก้วลดลงไปก่อนเลิกไปเอาคนนี่ไปนั่นเลิกทุกคนเบื้อนี่วกเขาคิดว่าจะไปเอ่ออื้องว่าพิธีกรรมบนพื้นการนาป่าเดี๋ยวมือนี้มือมือนี้มีอุปสรรคย้อนวางไฟฟ้าอยู่แถวรบ้านผู้หัวสร้างเมืองผู้เมืองอนุรุมไปฟ้าออกมาหินเราสามารถที่จะน้ำมันลงได้ เลยออกมาทำแล้วในทางเจเขาออกไะพูนมาว่าพี่ร้อยฝ่ากิโลได้ครับร้อยฝ่ายตัวกิโลอเลยมาหดตัวอีกาในละบุหูว่าเขาฉิวโหวุดหมายของเขานี่ทีจะหวตัวนี้่ามงอยังหรือม่ผ่านมยังล่ะสงสัยม่อนี่อาจจะได้ตั้งแค้มหลักกระนอนแล้วกรเฮ็ดทิจกรรมก็คือเิดแต่งยูพวกขดให้เบิงแล่ใช้เบิรงภาพบรรยากาศในการเดินทางบรรยากาศที่เร่องาในที่ในเบืองท่อม พวกเขาน way, ี่แหละเกิดรานไการเป็นมัสน่เสน่ห์เมืองลาวเสน่ห์เมืองลาวจะเป็นที่ไหนล่ะทุกตอนมิเสน่ห์เบิร์เอกลักษณ์นี่มิเสน่ห์เป็นเคล่นมาธรรมชาติพ้อไปด้วยผู้่าป่าไหมที่สวยสดงามและพร้อมไปด้วยน้ําใจน้ําจิตน้ําใจของพ่อแม่พี่น้องของเขตบ้านใกล้เนาเป็นบ้านสมมุติว่าบ้านนี้หรือบ้านอื่นน้ําใจอย่างสิเลยอืมทานผู้สมตอนนี้ พวกเขาไลกา่กันในเมืองลาวถือว่ามีอุปสรรคกันแล้วตอนนี้บึงเห็นสายน้ําที่มักข,ข่วงทั้งหน้าและพร้อมด้วยกระแสน้ําที่ไหลแห้งบวกกับน้ําขึ้นพวกเขาโบาสามารถเห็นแล้วทางที่จะเดินทางข้ามน้ําไปบนหัวข้างหน้าจะน้ํเลึกสันไดมีโงนหินน้อยใหญ่สัมได ต้องขอคอาใจอาสาสมัครน้องๆผูกู้กัหลานอยู่โคงเาตบ้านแถวๆนี้เพื่อนอาสามายังเบืองแล้วหน้า,าของล้วทางไหนพวกเขาน้ำใจสุดยอดที่สุดคือตุกแกตอนนี้ขออาสาขอเอารถตัวเองเป็นทับหน้าบุกพาทาอุปสรรคขั้นนี้ไปก่อนจะเป็นจังใดไปเบิ่งน้ำกันเลย กลับมาลวแมกลับมาเลยเลยแม่กลับมาไงคกลับมากลับมาได้อยู่โอเคกลับมาได้อย uh ู่ตอนนี้เกิดปัญหาและวน้าน้ามันมาแหงกั่าแล้น้ามันลึก ขนา่าคบอมลุกกระบะรถกระบะมันยกสูงยกสูง่ไปมันค้าขีดใหญ่มันเปรนปัญหามันม่สองคันกระบะสองคันไม่ได้แต่ว่าคือสองคันนี้มันยกต่ำยนี่ยกต่ำมันยกต่ำเลยปัญหามมนชิดไปก่ได้แต่นั่นไม่้างเลือกนึงก็คือขิดลุยหนอยูนี่แล่มือกาัเก่าหรือสองอย่างนึ่งไปหน้า2 ได้อีกไปได้อยู่แล้วมันไปได้ไปได้ได้ปัญหาม่อกี้ลดคุณค่าคอร์คอร์ชิเราเล่นคลาดลย่เราเดินทางมาเพิ่งเมื่อวันเยอะปัญหาบันซีได้ มันได้อยกทแไปไปยิงางที่ไปลักกับคือฮอตเออไปั้ทนทุานกนะฮนถ้าเขากลับพื้นเขาไปออกอะไรมันไปมันไปออกเวินา่าแล้วมันก็กลับมาหาเขาเออเขาต้กลับมาหามันจไหมมันน่ต้องกลับมาหาเขาัเป็นเรงกับมันมันเดเี่ยวุณตวเที่ยวเจกเกียรเียร์กีคนเดียวลองก่อนแล้วไปคนเดียวผมหมายว่าระดมมันไประดมมัน จับขึ้นมาจับมาได้ยั่นะบําแมนระดมเหมือนก่อนตุ๊กแกตุ๊กแกจับนะจับจับนะจับจับเราดิอะไรนะไอตังอ่าซูมคือว่าคือรถเจ้าไปได้คือรถคันนี้ไปก็ได้มันสาเหตุกันแดดคือเขาเป็นขาประจำสามารถดูอ่าสังเกตว่ารถแต่ละคันเนี่ยมันมี snorkel snorkel คือหูดังมันนะเล้วทั้งนี้โบมีอย่มี ทันบโมีทั้น้ำเข่ากองไปน้ำเข่าจักก็มีระจบรถเทเป็นอะบเอ่าคือคือคือรถอ่าสมมติว่าตีนมันต่ำเกินไปหรือวัฒนาห้องเหรอตีนมันทำเหรอเพราะว่ารถั้ำมันกัรถนี่ไส่กางซอกันซ้องสูงก็ไ่ได้ลื่น่กางเป็นสเกิลแต่ถ้าพูดถึนว่าอันนี้มันซองมาเหรรถั้มนนี่คาดนิ่นี่มันนะเอองตม้อที่กางข้างเหรอ ปัญหารถคันอ่าคือคือไปก็ได้คือกูดักูดักนะมันเลิกนะมันเล,ลิจเกจำปิดต้องได้ขึ้นมูกลับขึ้นมาเพื่อเอาที่ไปถ้าทิ่ปล่อยให้มูไปคนเดียวมันกะคือชิมกันไอพ่อเหรอวะ Okay, okay. เอาละท่านผู้ชมตอนนี้ตุ๊กแกพ้อมที่จะกลับคืนมาหาพวกเขากันแล้วโดยที่มีการนุ่มเนา่าจิตใจให้ตุ๊กแกลับมาตุ๊กแกจากใจจริงแล้วตุ๊กแกบนจะลับมาย้อนมาสายน้ําที่มันไหลเสี้ยวไหลแห้งงูนหินชี้ใยลับมาย่านอุปสคแต่ซึ่งในน้ําใจตุ๊กแกที่จะกลับมาหาพวกเขาโดยที่มีคําสัญญาว่าเพื่อ <_ z od dy> พวกทีมกันตุ๊กแกสู้ <_ z od dy> ก็มาแค่เดี๋ยวเดี๋ยวเลยมวนไหลเรียนบอยอาการม้วนไหลเนี่ยต้องบอกว่าลูกจะเดินนานในกัรนานนั่นคลิ้งล็อกนี่ยัเพื่อเซ็ตอีก่อนคลิ้งล็อกยังกินล็อกเลยบอกเมื่อกี้นี่อาการคือไปแล้วบูอยากกลับขึ้นมาสาเหตุโอ้สาเหตุจะรถมู่ไปบัวไ้ยันมันม้วนเพยแต่ว่าก็เดินงบอกให้ต้องเ้าต้องการกัดเจอว่าตัวบอกให้ตัวกัดสวิตช์ใจขึ้นว่าเบิกกลับแล้วจ๊งเลยเดี๋ยวจะแปลงพุ่นแล้วไปกลับเพราะว่าทางมันยากหลายหัวคือคือตุ่น เขาบอกให้กลับขึ้นมาตัวบ่าโบกกับเพราะว่าทางมันยากจะลดต้นทุนนะถ้าจะดงกันเขากลับมาจะมีปัญหาในสิทธิ์ข้ามอย่างนี้เต้เตกลับมากลับมาหัวหิ้มกันหัวหิ้มกันกลับด้วยมาสรุปแล้ววันนี้ไปบ่ได้เราทำได้ลงมานี่ ลงมาพอมีหลัเขาเอาชุดหาดรายนี่คนป้องขวากูอยู่นี่แหละมือนี้จะกลับกลับกล้องกลับล่อ มีโปรปินไปตามแผนเราเคล่ยร์เนาะบดนี่เป็นสถานที่ของพนี่คือเือว่าคำใส่น้ำทับอันนี้กับมนเสนีเลยนี่คาทิวเวลนะคาทิเวาคาทิเวาความจริงการเป็นตามที่จริงบนนี่นี่นะเป็นแรงของเที่ยวได้ไลยนี่สังเกตบังเอิตัวนี้เป็นน้ำตกเป็นน้ำไหลผ่านมวนหินบักงามเลยงามกวนบนเขาบปานดีแล้วแล้วงามปุ๊บแล้วยังมีเอิ้นมาขวัวขอูหามเด็กเล้วบนนั่นแหละเอิ้นมาครัว่าปีใหม่เนาะเป็นบนบนน้ำโบ รือว่าช่องเที่ยวแบบหลินน้ำเนี่ยโอเคเลยอันนี้เนี่เอ็นประความงามแบบสเสนีของเมืองเราสเสนีบ้านนี่กีดูสังเกตเลยขี้เข้ามาพบเป็นป้าเป็นโดงเบิดเลยเป็นป้าเป็นโดงเบิดเตะพวกขึ้นปลาสิมีบ้านโคนแบบนี้อ่ะมว่านี่ว่า,าที่น,นี่ว่าที่แล้วก็สายน้ำควบบุดุษมชมบูรณ์น้ำไหลนี่เด็กเพื่อนบอกว่าควบบุรุษผมไม่ได้แบบบ้านอกไรยังมีบ้านยยาาน,น้ำไหลไฟสว่างสุดยอด มันก็ดูสมด c ลเป็นส่วนเข้าต้นเข้าเหมอนกันโอเคโอเคคือว่าพาคุณภาพรวมให้เด้อนี่กําลังดังไฟนี่เมแล้วกินล่ะจล่ะ